โอ๊ย โอ๊ย
กูบอกให้เอาเงินของกูคืนมามึงเอาเงินกูไว้ไหนไปเอามาเร็ว
ฉันไม่ได้ไปจริงๆค่ะคุณฉันไม่ได้ไป
มึงโกหกกูใช่ไหมเอามานี่
โอ๊ยอย่าค่ะคุณอย่าอย่าโอ๊ย
มึงถ้ากูขุดเจอมึงตายแน่ ถ้ามึงไม่ไปแล้วใครจะไปมึงโกหกกูใช่ไหม
ฮัลโหลครับ ครับผม ครับ ผมไม่ค่อยได้ยินเลยอะครับ ฮัลโหลครับ ครับ อ๋อ ได้ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณคุณคุณลืมของนะ
อ๋อ
คุณลืมของค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณป้า งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ คุณต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ มันจะเกินเหตุไปแล้วนะ
มึงเสือกอะไรด้วยวะ
ผมไม่ได้อยากเสือกหรอกครับ แต่ว่าการทำร้ายร่างกายคนในที่สาธารณะเนี่ย มีความผิดนะครับ
มึงรู้ได้ยังไงไอ้สะเอะ
เผอิญว่าผมเรียนกฎหมายมานะครับ ป้าครับ ป้าได้เอาเงินเข้าไปจริงหรือเปล่าครับ
ฉันไม่ได้ไปจริงๆค่ะ
ไม่เอาไปได้ยังไง แกแล้วอะสมองเลอะเลือนทำแกล้งจำไม่ได้เลยสิ
เขาเอาเงินคุณไปเท่าไหร่
สามพันบาท
นี่ครับ เงินสามพันของคุณ
ก็แค่นี้
เดี๋ยว
อะไรอีก
เรื่องของคุณกับผมอะจบไปแล้ว แต่เรื่องของป้ายังไม่จบ ป้าครับ ต้องการแจ้งความดำเนินคดี หรือตบเขาสักทีไหมครับ
ไม่หรอกค่ะคุณฉันไม่อยากเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะคะ
ป้าเขาไม่เอาเรื่องแล้ว ไปสิ คุณป้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณมากนะคะ
แล้ว ป้ามาจากไหนครับเนี่ย
ป้ามาจากต่างจังหวัดค่ะป้ามาตามหาลูกสาวที่ออกจากบ้านไปตั้งห้าปีแล้ว แต่เขาก็ส่งเงินให้ป้าอยู่นะป้าอยากเจอเขาป้าอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงมั่งสบายดีไหมอะค่ะ
แล้วลูกสาวป้าทำงานอยู่แถวไหนล่ะครับ
เอ็นก็บอกว่าอยู่เขตหนองเสือแถวปทุมอะค่ะ
หนองเสือ อ๋อ หนองเสือปทุม อยู่ที่เดียวกับเขตบ้านผมเลยครับ ยังไง เดี๋ยวป้าไปพักกับผมก่อน พอดีว่า แม่บ้านของผมอะครับ คนเก่าเขาเพิ่งลาออกไป ผมอยากได้แม่บ้านคนใหม่พอดี ยังไง ป้าเป็นแม่บ้านให้ผมหน่อยได้ไหมครับ แล้วผมจะให้เงินเดือนป้าไว้ระหว่างที่ตามหาลูกสาวด้วย เดี๋ยวหลังจากนั้น เดี๋ยวผมช่วยคุณป้าตามหาลูกสาวอีกแรงหนึ่งโอเคไหมครับ
จริงหรือคะคุณขอบคุณคุณมากเลยนะคะขอบคุณคุณมากค่ะ
ยินดีครับผมถ้างั้นไปเลยไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับช่วยถือของนะ โอเค ไปครับ มองนะครับ เจ็บมากไหมครับเนี่ย
ไม่เจ็บค่ะ
ภูมิคะฉันกลับมาแล้วค่ะ แม่
แป้ง
แม่มาได้ยังไงอะ
แป้งรู้ไหมว่าแม่คิดถึงแป้งมากเลย ตั้งแต่หนูอะจากบ้านมา หนูก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยมแม่เลยเป็นไงมั่งหนูสบายดีนะลูก
นี่แม่ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าแม่มาตามหาหนูอะแม่จะมาทำไมเงินหนูก็ส่งให้แม่ทุกเดือนนะ แม่แม่กลับไปเถอะ
แป้ง ทำไมหนูพูดกับแม่อย่างนี้ แม่คิดถึงแป้งมากเลย และวันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่แม่มีความสุขมากที่ได้เจอลูกสาวแม่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้เลยแม่ เวลาที่แฟนจะกลับมาแม่ต้องอย่าบอกนะว่าแม่คือแม่ของหนู แม่จำไว้ตรงนี้เลยนะ ต่อหน้าแฟนหนูแม่คือคนใช้
แป้ง
นี่แม่พูดไม่รู้เรื่องหรอหนูบอกว่าแม่คือคนใช้แม่จำไว้นะแม่
แป้ง แป้ง
คุณป้าทานให้เยอะๆนะครับ จะได้มีแรงตามหาลูก
ทานเยอะๆนะหนูแป้งอันนี้ของชอบหนูไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า
แป้งคะ ทำไมไม่ทานล่ะคะ ป้าเขาอุตส่าห์ตักให้อ่ะ ของชอบไม่ใช่เหรอ
วันนี้ฉันไม่ค่อยหิวข้าวนะฉันอิ่มแล้ว แล้วฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวด้วยฉันขอตัวก่อนนะคุณ
ทานต่อนะครับคุณป้า
นี่แม่เมื่อกี้แม่ทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะไม่อยากให้เขารู้ใช่ไหมว่าแม่กับฉันนะเป็นแม่ลูกกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะหนูแป้ง แม่แค่อยากให้หนูได้กินของที่หนูชอบแม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้เขารู้เลยว่าเราเป็นแม่ลูกกัน
แม่รู้ไว้ก็ดีแล้ว แม่จำใส่สมองของแม่เอาไว้นะ ว่าแม่คือคนใช้ของที่บ้านนี้
แป้ง คุณอยู่ไหนอ่ะ แป้งเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ภูมิคะป้าแม่บ้านใหม่ที่คุณรับมาน่ะซุ่มซ่ามทำของตกน่ะ แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะคะภูมิภูมิต้องเปลี่ยนแม่บ้านใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ป้าเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะแค่ของตกแค่นี้เองอย่าไปถือโทษโกรธแกเลยนะ
แต่คุณคะ
เอาน่าเดี๋ยววันเนี้ยผมพาคุณไปซื้อชุดใหม่แต่งงานเรียนวันพรุ่งนี้ โอเคไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
โหแป้งวันเนี้ยเธอสวยมากเลยอะไม่เหมือนเยนนท์ยังกับนางงามยีราฟนะ
แล้วแกมาบูลลี่ฉันทำไมเนี่ย อิจฉาฉันสวยกว่าหรือไง
ไม่เป็นไรหรอกที่รัก ถึงแม้เธอจะสูงอะแต่ใจเราก็ยังตรงกันนะ
แหมที่รักก็
คนมีแฟนเหรอเนาะไม่เนี่ยแล้วหนุ่มที่ไหนอะเธอ
หนุ่มสวีเดนอะลูกครึ่ง เห็นไหมล่ะ คนสวยอะจ้ะ
ใช่ไหมเนี่ยเธออะมีแฟนข้ามหน้าข้ามตาคนอื่นรู้ปะ ดูพวกฉันสิ
แม่มานี่เลยนะ นี่แม่ แม่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
แป้งแม่แค่อยากจะมาดูหนูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่แม่จะจากไป เพราะว่าแม่จากไปแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าลูก
นี่แม่ แม่รู้ไหมฉันไม่อยากเคยรู้เลยว่าฉันเกิดมาเนี่ยมีแม่ที่จนอ่ะ ตอนเด็กฉันคิดว่าฉันจะต้องไม่ลำบากเหมือนแม่ฉันจะต้องรวยมีเงินแล้วดูตอนนี้สิแม่มีอะไรบ้างอ่ะนอกจากความจนอ่ะ ฉันเกลียดความจนอ่ะแม่เข้าใจไหมฉันเกลียดความจนอ่ะ
แป้งแป้ง แป้ง ถึงเราจะจนเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูก บางครั้ง ความสุขที่แท้จริงมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความจนหรือความรวยเลยนะลูก
ไม่รู้เลยแม่ยังไงแม่ก็ต้องกลับไปอ่ะแม่กลับไปเถอะ
แป้ง
ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นแหละ
ภูมิ
แป้ง คุณเป็นลูกที่เลวจริงๆนะ คุณรู้ไหม ว่าแม่คุณอะ รักคุณมากขนาดไหน ตอนที่เขารู้ว่าเขามีคุณ แม่คุณต้องคอยเฝ้าระวังตัวเอง เวลาจะกิน จะนอน จะนั่งหรือว่าจะเดิน เขาต้องคอยระวัง เพราะเขารู้ว่าเขามีคุณอยู่ในท้องพอคุณคลอดออกมา เขาก็เป็นคนที่คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้กับคุณนะ แล้วใครอ่ะ เวลาที่คุณป่วย ที่ซื้อยา พาคุณไปโรงพยาบาลน่ะ คุณโชคดีมากนะ ที่คุณมีแม่ ไม่เหมือนผม อยากกอดแม่ผมก็ไม่ได้กอด อยากหอมแม่ ผมก็ไม่ได้หอม ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าแม่ผมเป็นใคร แม่ผมอยู่ที่ไหน คุณโชคดีกว่าผมนะแป้ง
แม่ หนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว หนูมันไม่ดีเลยแม่ให้อภัยหนูนะ
ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรลุกขึ้น ลุกขึ้นเถอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จำไว้นะลูก ไม่ว่าลูกจะดีหรือจะเลวคนเป็นแม่ก็ไม่เคยโกรธและไม่เคยรังเกียจลูก แม่รักแป้งนะ
แม่ครับ ถึงแม่จะไม่ใช่แม่แท้ๆของผมอะ แต่ผมก็รักแม่ เหมือนแม่คนหนึ่งนะครับ ต่อจากนี้ เราสามคน จะไม่พลัดพรากจากกันนะครับ
จะลูก